เรียกได้ว่าโพสต์โพสต์เดียวพี่น้อง ได้ใจ FC แฟนคลับ ได้ใจทีมงาน Mungkorn Esarn ไปเต็มๆเนาะพี่น้องเนาะ นั่นก็คือล่าสุดพี่น้อง สิถือว่าเป็นพระเอกน้อยอีกคนหนึ่งก็บ่ผิดพ่อใหญ่ ผู้ใดสิมองลาวว่าเป็นตลกกะซ่าง แต่สำหรับข่อยลาวคือพระเอกอีกคนหนึ่งของสาวน้อยเพชรบ้านแพง ล่าสุดพี่น้องหลังจากที่เมื่อคืนนี้ผู้
เอาละแม่นไผล่ะพระเอก พระเอกหั้นนะครับ คือบ่เว้าจักเทื่อเนี่ยปีอ่าง
เอา พระเอกรูปหล่อ หน้าตาดี นิสัยดี
ไดมอนด์ ฤทธิไกร
ไม่ใช่
อ้าว
เป็นลูกหลานบ้านข้างๆกับจังหวัดยโสธรนี่ล่ะ
สารคามบ่
ใกล้ๆกับยโสธรกับข้างๆกับร้อยเอ็ดนี่ล่ะพ่อใหญ่
โอ้ นึกว่า
น้องเงาะน้อยเพชรบ้านแพงพี่น้อง ศิลปินอีกคนหนึ่ง ลูกหลานชาวจังหวัดร้อยเอ็ดนี่ล่ะ เพิ่งสิไปขึ้นอยู่กับสาวน้อยเพชรบ้านแพงเนาะพี่น้องเนาะ
ใส่คำว่าพระเอกเลยบ่
เอาพระเอกสำหรับข่อยแหม พระเอกสำหรับข่อยแหม ผู้ใดว่าบ่ว่าลาวเป็นพระเอกก็ซ่างแหละ แต่ว่าข่อยว่าลาวเป็นพระเอก
เออ
พระเอกไม่จำเป็นต้องหล่อที่สุด แต่ว่ามีหลายๆอย่างที่มีจุดเด่น ข่อยใส่คำว่าพระเอกหมด ล่าสุดเป็นจังใดพี่น้อง หลังจากที่เกิดเป็นประเด็นเนาะในโลกโซเชียล เรียกว่าดุเดือดพอสมควร เกี่ยวกับการขึ้นลงของศิลปินสาวน้อยเพชรบ้านแพงนี่ล่ะ เมื่อคืนนี้ทางผู้บริหารบอสโจ เพิ่นได้มีการเรียกประชุมลูกทีมพ่อใหญ่ นั่นละ แล้วเป็นจังใดหลังจากที่ผู้บริหารเพิ่นมีการเรียกประชุมเป็นที่เรียบร้อยแล้ว บุคลากรของสาวน้อยเพชรบ้านแพงหลายๆคนพ่อใหญ่ มีการเคลื่อนไหว มีการเคลื่อนไหวผ่านเฟซบุ๊กส่วนตัวของเจ้าของพ่อใหญ่ บางคนก็ออกมาโพสต์ ผมมีสัญญาแล้วครับ จังซี่แหม ผมมีสัญญาแล้ว ผมเซ็นสัญญากับบอสแล้วครับ แม่ๆไม่ต้องเป็นห่วง
โอ้
ผมยืนยันจะอยู่กับสาวน้อยเพชรบ้านแพง ยืนยันจะอยู่กับบอสโจ
เกี่ยวกับประเด็นสัญญา
แม่นค่ะ หลายๆคนออกมาเว้าถึงเรื่องสัญญา มีสัญญาไปลูก ได้เฮ็ดสัญญากับเพิ่นบ่ จังซี่แหม แม่นบ่ล่ะ แล้วเป็นจังใดล่าสุดพี่น้อง สำหรับเงาะน้อยเพชรบ้านแพง พระเอกน้อยของข่อยนี่ล่ะ เพิ่นก็ได้ออกมาเคลื่อนไหวผ่านเฟซบุ๊กส่วนตัวของเพิ่นคือกันพ่อใหญ่ ว่าจังใด พื้นหลังสีแดงเลยพ่อใหญ่ โอ้
เออ
จังใดก็ต้องแดงไว้ก่อนล่ะอะ
เอาว่า
ผมฮักและศรัทธาคำว่าสาวน้อย เพิ่นว่า คันบ่มีผู้ให้โอกาส ผมก็บ่ได้ยืนอยู่เวที ก็ขอขอบคุณพ่อโจ และทุกๆคนที่ให้โอกาส บ่มีหยังหลายครับ ผมสิอยู่สาวน้อยนี่ล่ะ สาวน้อยทั้งใจ
โอ้ย หล่อแฮง
ป๊าด หล่อบ่คัน
ใจเจ้าหล่อ
สมกับคำว่าเป็นพระเอกบ่
ฮู้บ่
คือว่าพอตั้งแต่ข่อยอ่านโพสต์นี้แล้วข่อยน้ำตาไหลพูพูเลยพ่อใหญ่
เว้าเรื่อง
น้องคิดได้จังใดซั่นเด้
เว้าเรื่องเงาะนี่เนาะ
แนวใด
ข่อยมักแฮง เออ
เอา เจ้ามักแนวใด
เอ้า มัน
ลาวหล่อซั่นบ่
บ่ มันถืก
ถืกแนวใด
เอ้า
ค่าโตถืก
เงาะมันก็ถืกกว่าทุเรียนซั่นตั๊ว คันมักทุเรียนมัน ข่อยบ่ค่อยมัก มันแพง
โอ้ย เฮาสิเว้ากันฮู้เรื่องบ่ ข่อยหมายถึงเงาะน้อยศิลปินของสาวน้อยเพชรบ้านแพง
น่ารักอีหลี
เป็นอีกหนึ่งศิลปินที่มากความสามารถ บอสโจให้โอกาสเล่นบทบาทใด ลาวก็บ่มีอิดออดพี่น้องนั่นล่ะ ถือว่าเป็นอีกหนึ่งศิลปินที่น่าสนับสนุนสำหรับเงาะน้อยเพชรบ้านแพง แล้วหลังจากที่ลูกชายหล่าเพิ่นออกมาโพสต์จังซี่แล้ว ผู้เป็นพ่อว่าจังใด บอสโจได้มีการเข้ามาคอมเมนต์ใต้โพสต์นี้ของเงาะน้อยเพชรบ้านแพง ข่อยให้เจ้าเดาพ่อใหญ่ เจ้าคิดว่าบอสโจสิโพสต์ว่าจังได สิคอมเมนต์ว่าจังได เอา
ปั่นมูลให้ ปั่นมูลให้
ปั่นมูลให้เลยบ่
แม่น เงาะ แม่นบ่ ทัศนคติดีลูก โตเอาลำโพงข้างซ้ายไปสี่ดอกเด้อ
อ๋อ ปั่นมูลให้เลย
ปั่นมูลให้เลย
ได้ใจพ่อว่าซั่น
ได้ใจละเนาะ
แต่บ่แม่นพ่อใหญ่
เออ
บอสโจบ่ได้คอมเมนต์ว่าจังซั่น
ว่า
มึงหัวแต่คิดได้ติบักเงาะนะว่า
แต่ว่าก็อย่าดราม่าพี่น้อง บอสโจเพิ่นฮักแพงเงาะน้อยแฮง
ถ้าเพิ่นบ่ฮักเพิ่นบ่เว้าจังซี่เด้ แล้วเป็นจังใด หลังจากที่บอสโจออกมาคอมเมนต์จังซี่แล้ว เงาะน้อยบ่ยอม เข้ามาคอมเมนต์ต่อพ่อเพิ่นว่าจังใด
เออ
ฮักพ่อเด้อครับ ว่าซั่น อ้าว อันนี้ก็คือพ่อลูกหยอกกันเนาะพี่น้องเนาะ
เว้าผู้เดียวซะหน่อย คันสิเฮ็ดคักปานนี้
เอา
ก็ว่าสิขึ้นหลายเทื่อ กูก็บ่ได้ขึ้นนำจักเทื่อ
เอาขึ้น ขึ้น ขึ้น ขึ้น
เออ ก็
ข่อยก็เห็นเจ้าเสียงแหบ ข่อยก็เลยเหลือโตนเจ้าเนาะ
ไคแน่แล้วพี่น้อง
ไคแน่แล้วบ่
เออ เอา แม่นกินเผิ้งใส่บักนาว
ต่อเลย กินเผิ้งเลยบ่
แม่น
เออ สะพอปาก
กินน้ำมันบ่ดี
กินน้ำบ่ดี
มัน
กินโตมันเลยแม่นบ่
กินโตมันเลย
เอา
นั่นล่ะ ก็น่ารักเสมอ
ค่ะ
สำหรับ ใช้คำว่าลูกเลยดีกว่า สำหรับลูกเงาะเนาะพี่น้องเนาะเป็นเด็กน้อยที่บ่
ค่ะ อย่าใส่คำว่าลูกเงาะเถาะ ข่อยคิดภาพแล้วมันคืออีหยังบ่ลูกเงาะ
โอ้ย มันก็คิดเลิกไปน้อย ก็คิดเลิกไป
บ่ เอาน้องเงาะซะ
น้องเงาะก็ได้
เอาน้องเงาะซะ
ถือว่าเป็นอีกหนึ่งศิลปินที่ทัศนคติดีพี่น้อง
ค่ะ
เชื่อว่าหลายๆคน นอกจากสิอยากได้ศิลปินคุณภาพ
ค่ะ
เสียงดี เต้นดี หน้าตาดี มาอยู่ในวงแล้ว สิ่งหนึ่งก็คือ ที่มันต้องมาก่อน
ค่ะ
ทุกสิ่งก็คือ ความคิดและก็ทัศนคตินี่ล่ะ คือหนึ่งละฮักองค์กร
ค่ะ
เออ ฮักองค์กร ขอแค่ส่ำนี้พอ อย่างอื่นมันพัฒนากันได้ จังซี่แหม
ความซื่อสัตย์ว่าซั่น
แม่น ความซื่อสัตย์ ความฮักองค์กร ความฮักหมู่พวกเพื่อนฝูง หมู่คณะ
หมู่พวก
บ่แม่นว่าสิเฮ็ดให้แตกแยกกัน จังซี่ก็บ่ดี อันนี้ถือว่าเป็นภัยร้าย บ่ดี เออ นั่นล่ะ แล้วสิว่าจังใดเนาะ สำหรับ น้องเงาะก็ถือว่าบอสโจเพิ่นก็ดันเต็มที่คือกันนั่นล่ะ
ค่ะ
ก็ขอให้โชคให้หมาน แต่ว่าอยากฮู้จักอยู่ดอก
ว่า
มันไปดัดผมร้านใดวะ
ฮะ
คือหยิกคักหยิกแหน่อุบัติ
เอา บ่แม่นเป็นมาแต่เกิดบ่นี่พ่อใหญ่
บ่ ฟ้าโธ่ ย่างใกล้ไฟบ่ได้เด้นี่ล่ะ
คือว่าตอนนี้ถือว่าทรงผมของน้องเงาะนี่เป็นหลายๆ
จวดเลยเด้นี่
คนอยากเฮ็ดได้คือลาวเด้
แม่น
แต่น้อยคนที่สิเฮ็ดออกมาแล้วดูดีคือจั่งน้องเงาะ
ใกล้แล้วล่ะ ใกล้สิมีซิงเกิลแล้วเงาะ
ใกล้สิมีซิงเกิลแล้วแม่นบ่
แม่น
ตอนนี้ถือว่า FC แฟนคลับเนาะพี่น้องเนาะ ถึงเราจะไม่ได้รับบทบาทเป็นพระเอกประจำทีมงาน บ่ได้รับบทบาทเด่นอีหยัง แต่ว่าถ้าเฮามีความซื่อสัตย์ มีความรักต่อ FC มีความฮักต่อองค์กรจั่งซี้แหมพ่อใหญ่ แม่นบ่ล่ะ FC แฟนคลับเพิ่นก็สิหลั่งไหลเข้ามาหาเฮาเอง
เล็งเห็นเอง
แม่น บ่จำเป็นต้องเป็นบทบาทโดดเด่นบนเวที เป็นบทบาทอะไรก็ได้ ขอให้เป็นตัวเราเองแล้วซื่อสัตย์กับ FC แฟนคลับเท่านั้นล่ะ
แม่นเฮ็ดให้เต็มที่
แม่นค่ะ
จั่งเงาะน้อยนี่บ่ธรรมดาเด้
แนวใด
อ้าว พวงมาลัยคู่คืนคือกันเด้นี่
พวงมาลัยสู่คืนบ่ธรรมดาเด้อค่ะ
เออ
บ่ธรรมดาเด้อ เงาะน้อยนี่ได้พวงมาลัยสู่คืนเด้อ
เออ น่ารัก
แล้วถือว่าเป็นอีกหนึ่งศิลปินที่น่ารักอีหลีพ่อใหญ่ มื้อนั้นงานที่พระธาตุพุทธวงศ์เนาะ ฮับน้องขึ้นรถออกไปวัดนำ โอ้ย น้องว่าดีใจหลาย ดีใจหลาย อันพ่อคำผานเว้าฮอดเว้าถึงเพิ่นว่า ผมเบิ่งคลิปของพ่อคำผานอยู่เป็น 10 รอบ 20 รอบเพิ่นว่า ดีใจหลาย พ่อเว้าฮอดเว้าถึง ถือว่าเป็นอีกหนึ่งศิลปินที่น่ารัก เห็นอยู่ไสลาวก็แล่นมาหา
แม่น
เห็นอยู่ไสลาวก็แล่นมาหา แล่นมาไหว้ บ่ อันบอสน้อยพะนะ อันเงาะน้อย
นั่นล่ะ เอา ก็ฝากเป็นกำลังแรงใจแหน่เด้อพี่น้องเด้อ
ค่ะ
สำหรับลูกเต้าชาวร้อยเอ็ดนี่ล่ะ เงาะน้อยเพชรบ้านแพงพี่น้อง
ค่ะ
หน้าตาบ่ดี เสียงบ่ปานใด แต่ว่าหัวใจนายหล่ออีหลี ว่าจั่งซั่นซะ
อย่าว่าหน้าตาบ่ดี หน้าตาไม่ดีที่สุดซะไป หน้าตาบ่ดีที่สุด
ที่สุดเลย
ไม่ใช่ หมายถึงว่า ไม่ใช่คนที่หน้าตาดีที่สุดจังซี่แหม ไม่ใช่คนที่เสียงดีที่สุด
จักแล้วหากว่าหน้าตาบ่ดีที่สุด ก็เลยว่าหนักกว่ากูเว้าอีก ว่าหันกูว่าหน้าตาบ่ดีที่สุด แอดมินกูว่าหน้าตาบ่ดีที่สุด บ่ว่า
บ่แม่น หมายถึงว่าไม่ใช่คนที่หน้าตาดีที่สุด บ่แม่นหยังดอกพี่น้อง คลิปนี้อยากออกมารีแลกซ์เนาะพ่อใหญ่เนาะ เว้าข่าวเครียดๆ หลาย ข้อยก็แฮงเครียดก่อน FC แฟนคลับอีกเด้
แม่น
บ่แม่นว่าอยากนำเสนอปานใด
แล้วอีกข่าวหนึ่งถือว่าเป็นข่าวใหญ่บ่แพ้กันเด้อพี่น้องเด้อ
ข่าวอีหยังใหญ่กว่าข่าวเงาะอีก
ฮะ
ข่าวหยัง
ศิลปิน
ค่ะ
สาวน้อยเพชรบ้านแพง
ว่า
เหยียบเต็มๆ กับระเบิด
มีบาดนี่
ด้านหลังเวทีเลย
เหลือบ่ล่ะพ่อใหญ่
ฮะ
สิบ่มุ่นซ้ำขี้เถ้านี่บ่
อีหยัง
ฮะ
เป็นไห้ก็ขี้เถ้า
บาด ผู้ใดพ่อใหญ่
ฮะ
ผู้ใด
กดรังสิมันต์
เอาแนวใด
ย่างออกมาจากเต็นท์
เออ
เพิ่นเหยียบเขาจังๆเลย
เหยียบ
กระดาษทิชชู่สีชมพู
อีหยังล่ะบัดนี้
ว่อนพี่น้องว่อนเลย เรื่องนี้ถือว่าเป็นเรื่องใหญ่
แนวใด
เรื่องใหญ่ในวงการหมอลำเลย
จังใด
ไผก็ตามพี่น้องที่ไปให้กำลังใจหมอลำหรือว่าสาวน้อยเพชรบ้านแพง ห้องน้ำเพิ่นน่าสิมีอยู่ หรือว่าบ่มีอีหลี ไปขี้หม่องอื่นได้บ่ อย่าสิไปขี้หน้าเต็นท์หมอลำพี่น้อง
โอ้ กับดักหลายแม่นบ่
เออ
ข่อยว่ามันเป็นย้อนอันนั้นดอก
ย้อนอิหยัง
อาจสิบ่แม่น FC ดอก
บักข้อบ่ นี่มึงเล่นบอสเลยทีนี้
อาจสิบ่แม่นนั่น อาจสิบ่แม่นของ FC ดอก
เออ
อาจสิเป็น
ไทยเดียวกัน
อาจสิเป็นไทยเดียวกันก็ได้ บักข้อไอ้แซม
แต่ว่าบอสโจออกมาเปิดเผยแล้ว
ปฏิเสธแล้ว
บ่แม่นของพ่อลูก พ่อใส่กระดาษสีขาว
อ๋อ คนละสีอยู่
แม่น เอา เพราะว่าหลายๆคนบอกว่าบ่แม่นบักข้อบ่พอนะ
เอาคนละสีอยู่
เออ
อ่ะ จังซั่นล่ะพี่น้อง ก็ถือว่าให้กำลังใจกันสำหรับศิลปินเนาะพี่น้องเนาะ ไม่ต้องเด่นที่สุด ไม่ต้องเป็นรับบทบาทเด่นบนเวที แต่ขอให้น่ารักกับ FC แฟนคลับแบบนี้ตลอดไป เพิ่นกะสิเล็งเห็นเอง แม่น เป็นกำลังใจให้สำหรับคลิปนี้ น้องเงาะเพชรบ้านแพง ศิลปิน ชาวจังหวัดร้อยเอ็ด ลูกหลานพ่อใหญ่คำผานอีกแล้ว
แม่น
เดี๋ยวนี้หันไปทางใดสาวน้อยเพชรบ้านแพงกับพ้องแต่ลูกหลานพ่อใหญ่คำผาน ลูกหลานพ่อใหญ่คำผาน เป็นจังใด
ร้อยเอ็ดเพชรบ้านแพง
ไปลักออกลูกออกหลานไว้หลายแม่นบ่
เหลียมานี่กูอยากได้เปิดวงใหม่อยู่ปีหน้า
เอา ผู้ใดก็อยากไปขึ้นวงกับเพิ่น
เออ
วงหมอลำอันดับต้นๆ พุ้นล่ะพี่น้อง
เออ
อันดับต้นๆ ของประเทศเนาะ
สิขอบอสโจอยู่
ขอหยัง
เปิดให้จักวงแหน่บอส
เปิดวงหยัง
ข่อยสิบริหารเอาดอก จะเป็นทุนซะ
จะเป็นทุนแม่นบ่
เออ เอาเป็นสาวน้อยเพชรบ้านแพงหน่วย 3 ก็ได้
แล้วแม่นเฮ็ดอีหยังอยู่นี่
สิกินอัน โอ้ย เมล็ดฟักทอง
เมล็ดฟักทอง เอาจังซั่นละพี่น้อง พ้อกันคลิปหน้า สำหรับคลิปนี้ สวัสดีค่ะ
ขอบคุณนะครับเพื่อนๆ นะ